สวัสดีครับแม่เรียนสวัสดีครับ
จ้าหวัดดีจ้า
ครับผม เอฟ ซี เนาะแม่เรียนเพิ่นมีแนวทางมาฝากครับงวดวันที่หนึ่งมิถุนายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับแนวไหนครับแม่เรียนเรื่องเล่าครับ
โอ้ยฝันว่าจะว่าไปตั้งไหนดอกไปกับหมู่
ครับ
ไปกับหมู่ ไปกับหมู่สี่คนนี่แหละ บัดไปสั่งก๋วยเตี๋ยวเพิ่นสั่งก๋วยเตี๋ยวเพิ่นเพิ่นเพิ่นเอามาให้ เพิ่นเอามาให้ก๋วยเตี๋ยวนั่น ถ่าอยู่โดนโดนก็บ่ได้กินโดนจนว่าว่าสิบ่กินแล้วเสียใจแห้งสั่งไปแล้ว เอาไปให้ผู้อื่น
ครับ
บัดนี้เพิ่นโดนเติบเพิ่นก็เอามาให้เอาก๋วยเตี๋ยวนั่นมาให้
ครับ
เอาก๋วยเตี๋ยวมาให้เพิ่นมี เห็นโตเลขอยู่ในอันนี้ในถ้วยก๋วยเตี๋ยวนั่น
ครับ
เห็นตัวเลขในถ้วยก๋วยเตี๋ยวนี่เห็น เห็นของอันที่ที่ยายยายน้องเพิ่นกินนั่นเพิ่นนั่งกินอยู่ หันซ้ายหันขวาอยู่ยายนั่น เพิ่นหันถ้วยก๋วยเตี๋ยวนั่นหันไปหันมาเห็นตัวเลขแดงจึ่งครึ่งอยู่ในในถ้วยก๋วยเตี๋ยวเพิ่นนั่น
ครับ ครับ
มีมีของเพิ่นผู้เดียวล่ะว่างแต่เขาเขียนหมายเลขถ้วยเขาไว้บ่หรือจังได
ครับ
เขียนไว้คือเป็นจังซี่ว่า มันก็โตแดงคือกันกับ ใบเงินนั่นล่ะแดงจึ่งครึ่งคือใบเงินใบลอยน่ะ
เห็นตัวเลขในในข้างถ้วยมันเหมือนแม่นบ่ครับแม่
แม่นเห็นตัวเลขข้างถ้วยมัน
ครับผม โอ้บ่ได้เห็นในถ้วยน้ำก๋วยเตี๋ยวเนาะครับเนาะ
บ่บ่เห็นตรงข้างถ้วยเพิ่นหันถ้วยหันไปหันมาโต๊ะที่แรกว่า
โอ้
ก็ตั้งใจว่าสิกินแหละมันหิว
ครับ
เลยแนมไปเบิ่งยายนี่แล้วคือหันถ้วยดูแท้แล้วฮ้อนบ่วะ
ครับผม
ถ้วยก๋วยเตี๋ยวฮ้อนบ่วะ หันไปหันมาเราเห็นตัวเลขแดงจึ่งขึงอยู่ในถ้วยก๋วยเตี๋ยวเพิ่น
ตัวไหนล่ะครับแม่เรียนครับ
สี่สามหนึ่งเห็นแดงจึ่งขึงอยู่
สี่สามหนึ่ง อืม
แม่น
ครับ
เห็นแดงจึ่งขึงวาดวาด เบิ่งคักจนว่า ก็ค่อยอันนั้น
ครับ
เลยคิดอยู่ผู้เดียวว่าแล้วฮ้อนแล้วบ่ว่าแล้วจะก็หันหน้าหันหลังอยู่หันถ้วยหันปีนไปปีนมาอยู่
ครับ
แนมเข้าไปแล้วว่าเห็น สี่สามหนึ่งเห็นคักว่าซั่น
ครับ
อันนี้นั่งไปนั่งมาแนมไปทั้งโต๊ะพุ่นพัด บ้าคือจังกันหน้าคือเคยไปเงื่อนดูแท้ว่าเบิ่งไปเบิ่งมาโอ้ย ที่เคยอันนี้ย่างไปย่างมาอยู่หน้าตัวนี่โอ้ยว่าอันนี้เจ้าที่ผีหน้าเพิ่นบ่ว่าเพิ่นก็มานั่งกินคือกัน
ครับ
เพิ่นมานั่งกินคือกันบัดนี้เพิ่นยกบิลอันนี้ขึ้น เพิ่นยกบิลขึ้นให้เบิ่งเพิ่น เพิ่นก็ควักควักเพิ่นก็ยกบิลให้เบิ่งเห็น เห็นห้าหกน้ำบิลของเพิ่นนั่น
บิลอิหยังล่ะครับแม่เรียน
บิลเจี้ยบิลสมุดซื่อๆนี่ล่ะเพิ่นยกขึ้นให้เบิ่งเห็นห้าหกอยู่ใน อยู่ในบิลของเพิ่นนั่น
เป็นกระดาษซื่อๆนี่เนาะครับเนาะ
เออเป็นกระดาษซื่อๆเห็นคักคือกันได้นั่นก็ดีห้วยว่าเห็นจนจำได้แล้ว
อืมผีนาบ่ครับ
ผีนาล่ะก็ว่าผีนาแล้วว่าโอ้หน้านี่
อืม
ที่แรกก็ ก็บ่สงสัยเนาะแล้วไปนั่งกินก๋วยเตี๋ยวอยู่เห็นเพิ่นง่วงไปเห็นเพิ่นนั่งอยู่ข้างๆข้างก็ไกลเติบก็บ่ไกลปานใดดอกมันก็คนละภาคโต๊ะกันสามสี่ห้าโต๊ะพุ่นล่ะ
บาดนี้ดิ
เพิ่นก็ยกขึ้นก็เห็นชัดว่าซั่นเห็นห้าหกนั่น
ครับ บาดนี้แม่เรียนได้กินบ่ล่ะครับก๋วยเตี๋ยว
กินกินคือกัน
อืมครับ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 
กินจนอิ่มแล้วจะค่อยพาจะค่อยพากันมาพวกนั้น
ครับ โอ้สงสัยเพิ่นมาให้โชคอะเนาะครับแม่เรียนเนาะ
แม่นอยู่
ครับ เห็นจะๆเลยบ่ครับ สี่สามหนึ่งนี่
โอ้เห็นคักแห้งแล้ว
ครับ
เห็นคักแห้งสี่สามหนึ่งน่ะแดงจึ่งครึ่งอยู่ในถ้วยมัน
ครับ
บัดนี้ หน้าหัวหยองๆนั่นก็ว่าผีนาคักๆล่ะ
ครับ
เพิ่นยกบิลให้เบิ่งยกบิลขึ้น เห็น
ครับ
เลขอันนั้น เห็นเลขห้าหก
ครับ
อยู่ในหนังสือในอันนี้สมุดเพิ่นนั่น
อืมครับ
ในเจียกระดาษเพิ่นนั่น
ครับ โอ้ยขอบคุณหลายๆครับคุณแม่เรียนมีหยังอีกครับคุณแม่
มีเท่านี้ล่ะ
อืมครับขอบคุณครับคุณแม่เรียนขอบคุณครับสวัสดีครับ
จ้า จ้าสวัสดีจัา
คร บครั้บผม ครับผมท่านผู้ชมเนาะตัวเลขของแม่เลียนครับ เอฟ ซี นั่งกินนั่งกินก๋วยเตี๋ยวกับผีนาล่ะครับเนาะเพิ่นมาให้โชคครับ เลขในข้างถ้วยก๋วยเตี๋ยวครับเห็นในข้างถ้วยก๋วยเตี๋ยวครับตัวแดงจึ่งคืงครับ สี่สามหนึ่ง สี่สามหนึ่งครับแล้วก็ผีนายกบิลขึ้นมาให้เบิ่งนั่นเป็นห้าหกห้าหกครับขอให้มีโชคใหญ่ครับแม่เลียนครับสำหรับคลิปนี้บ่าวแอมเลาะทุ่งกศิลา เอฟ ซี ไปก่อนครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับเฮงเฮงรวยรวยๆครับ แต่ยันเพิ่งไปใส่ เอฟ ซี มื้อนี้บ่าวแอมเลาะทุ่งนี่มีของดีมาฝาก เอฟ ซี ครับไปรับชมเบิ่งของดีกันครับ
บ่าวแอมมาทรงนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก เอฟ ซี ครับท่านผู้ชม เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบ่ดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะ ไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะ อู้ดีคักครับท่านผู้ชม ไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
อันนี้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้
อืม
เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหล้วเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอาเอาเอาใช้เลยใช้เลยใช้เลย
อ่า
เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ
ค้รับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสาม
ลูก ลูก
ลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็นเก้าครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา ไม่ตามหมายยม
พูด พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม บ่าวแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่านเอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก เอฟ ซี เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า เว้าหยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่ได้เลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังซี่ครับหมุนๆจังซี่ครับ แล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพี่แอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพี่แอดนี่ครับเป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าใช้ดีแฮงครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนฮักคนหลง บ่าวแอมเลาะทุ่งกับบ่รอช้าครับเอาไปฝาก เอฟ ซี ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใช้เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใช้เอาไปทาครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราตรงนี้ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ เอฟ ซี นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก เอฟ ซี บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ร่ำรวยสามสิบล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งเพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ แบบ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผมสาธุสาธุ
ครับ